สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคเกี่ยวกับการ lock ค่าวัดแสงแล้วก็ lock ค่าโฟกัสนะครับของ แอป camera ของ iPhone นี่แหละที่ติดมาให้เนี่ย จะทำยังไงมาลองดูกันนะครับ ปกตินี่ถ้า เราสังเกตดีๆนะครับ เวลาเราเลื่อนกล้องไปตำแหน่งไหน มันจะ auto focus แล้วก็ปรับค่าแสงตรงตำแหน่งนั้นให้ ลองดูสังเกตที่กล่องป๊อกกี้นะครับ มันจะมืดๆนะ ถ้าสมมติว่าเราเลื่อนมาตรงนี้ มันก็จะโฟกัสแล้วก็สว่างขึ้นนะครับ พอย้ายไปอีกตำแหน่งหนึ่ง มันก็จะโฟกัสตำแหน่งนั้นนะให้แสงพอดี แต่ว่าด้านข้างๆก็มืดลงนะครับ ตัวนี้จะเป็นปัญหาในกรณีที่เราใช้ถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูป โอเค วิธีการง่ายๆก็คือถ้าสมมุติว่าเราอยากจะ lock โฟกัสให้ตำแหน่ง แสงที่กล่องป๊อกกี้พอดีนะครับ โดยเปลี่ยน หมุนไปที่อื่นแล้วมันก็ยังคงค้างอยู่เหมือนเดิม วิธีการทำง่ายๆก็คือ กดตรงตำแหน่งนั้นค้างเอาไว้นะครับ มันจะขึ้นรูปนี้แล้วก็จะมีคำว่า AE AF เห็น lock เห็นข้างล่างไหม ตรงนี้เวลาเราหมุนเลื่อนไปที่ไหน ค่าแสงตรงนั้นก็จะอยู่ที่เดิม มันก็จะไม่เปลี่ยนไปนะครับ นี่คือการ lock ค่าแสงแล้วก็ lock ค่าโฟกัสตำแหน่งจะไม่เปลี่ยนไป วิธีการ cancel มันก็ง่ายๆ ก็ติ๊กครั้งหนึ่ง กดครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะกลับมาเป็น auto focus เหมือนเดิม โอเค เป็นทิปดีๆนะครับ เอาไปลองใช้งานดูใช้งานได้ทั้ง iPhone 4S iPhone 4 iPad 3 นะครับ บางแอปส่วนเสริมพวก Camera Plus อะไรก็ใช้งานได้นะครับ พวกแอปพลิเคชันอัดวิดีโออย่าง ที่ผมใช้อยู่นะ Vlog นะ ก็ใช้งานได้เหมือนกัน ลองเอาไปใช้งานดูครับผม ทิปนี้ เจ๋งดีสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปต้องชอบแน่นอนครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอรีวิวครั้งหน้านะครับผม จาก iPhonemod.net สวัสดีครับ